โคนันคิดจะบอกความจริงกับรันมาแล้วกี่ครั้งและตอนไหนบ้าง สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว G Zone แฟนตัวยงคนรักโคนันนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าคุโด้ ชินอิจิหลังจากที่ถูกยาพิษอะโพท็อกซิน 4869 จนร่างหดเล็กลงกลายมาเป็นเอโดงาวะโคนัน เขาเคยคิดที่จะบอกความจริงเรื่องตัวจริงของเขาให้กับโมริรันได้รับรู้ มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง แต่ทุกครั้งนะคะก็มักจะมีเหตุมาขัดให้ล้มเหลวตลอด ใครอยากจะรู้ว่ามีกี่ครั้งตอนไหนบ้างและถูกขัดด้วยเรื่องอะไรนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ครั้งแรกนะคะ หลังจากที่ตัวหดเล็กลงไป 2 วัน ในโคนันปี 1 ตอนที่ 2 ชื่อตอนว่ายอดนักสืบย่อส่วน คดีลักพาตัวลูกสาวประธานบริษัท แต่ในตอนนี้นะคะยังไม่ทันที่จะได้พูด โมริโคโกโร่ก็เข้ามาขัดจังหวะพอดีค่ะ ครั้งที่ 2 นะคะ ในโคนันปี 1 ตอนที่ 5 คดีรถไฟชินคังเซ็นมรณะ เขาคิดจะบอกรันเรื่องตัวจริง เพราะต้องการหาคนที่มีระเบิด และต้องการหยุดระเบิดเอาไว้ให้ได้เร็วที่สุด แต่ก็ถูกกลุ่มเด็กๆขบวนการนักสืบเยาวชนเข้ามาขัดจังหวะอีกจนได้ ครั้งที่ 3 นะคะ ในโคนันปี 5 ตอนที่ 204 ถึง 205 การคืนชีพที่เดิมพันด้วยชีวิต ยอดนักสืบบาดเจ็บสาหัส เขาจะบอกความจริงกับรัน เพราะคิดว่าคงปกปิดเธอไม่ได้อีกแล้ว แต่สุดท้ายนะคะ ก็ถูกไฮบาระมาปิดปากเอาไว้ได้ทัน ด้วยการมีทางออกที่ 3 มาให้ ครั้งที่ 4 นะคะ โคนันเดอะมูฟวี่ 3 ปริศนาพ่อมดคนสุดท้ายแห่งศตวรรษ โคนันก็กำลังจะบอกความจริงเมื่อถูกรันไล่ต้อน แต่ตอนนี้นะคะก็ได้จอมโจรคิดมาช่วยเอาไว้ทัน ทำให้ความลับเรื่องตัวจริงก็ยังคงเป็นความลับกับรันต่อไปค่ะ ครั้งที่ 5 นะคะ โคนันเดอะมูฟวี่ 8 มนตราแห่งรัตติกาลสีเงิน ในตอนนี้โคนันเกือบจะบอกความจริงเรื่องที่คิดปลอมเป็นตัวเอง แต่ก็ฉุกคิดได้ทันก็เลยเบรกเอาไว้ค่ะ ครั้งที่ 6 นะคะ โคนันปี 19 ตอนที่ 956 SOS ของทนายคิซากิ โคนันก็เกือบจะบอกความจริงกับรัน แต่ก็ยื่นมือถือออกมา ว่าทั้งหมดเป็นเพราะชินอิจิบอกเขาทางโทรศัพท์ทำให้โคนันรอดมาอีกจนได้ค่ะ จะว่าไปแล้วนะคะ โคนันเองก็พยายามจะบอกความจริงกับรันถึง 6 ครั้งด้วยกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้บอกจนได้ แต่ว่ามันก็น่าแปลกมากนะคะ ที่ชินอิจิไม่อยากจะบอกความจริงเรื่องตัวเองโดนยาพิษจนตัวหดเล็กลงให้รันรู้ เพราะกลัวว่าเธอจะมีอันตราย แต่กลับเข้ามาอยู่ที่บ้านของเธอเพื่อสืบหาร่องรอยของพวกชุดดำ แทนที่จะไปขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่ของตัวเอง ที่มันจะง่ายกว่าด้วยซ้ำ แถมเขาให้เหตุผลเดียวแค่ว่าไม่อยากจากรันไป แต่เขาไม่เคยคิดบ้างเหรอคะว่ามันอาจจะนำอันตรายมาให้รันและครอบครัวรันด้วย ประเด็นนี้คนฉลาดอย่างโคนันไม่น่าจะคิดไม่ออกนะคะ อันนี้ใครสามารถไขข้อข้องใจตรงนี้ได้อย่าลืมเม้นบอกกันเข้ามาด้วยนะคะ และถ้าใครอยากรู้นะคะ เรื่องราวในทั้ง 6 ตอนที่แอดมินบอกไปนี้นะคะ ก็สามารถไปย้อนดูกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ